ในตอนเด็กๆก็คือแบบว่า ชอบเย็บปักถักร้อยจำความได้คืออายุ 4 ขวบ ชอบเล่นตุ๊กตากระดาษ ตัวนี้แหละค่ะ เป็นตัว start dream ของตัวเต้ยเอง เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าจุดประกายความฝันว่าเนี่ยอยากจะทำเสื้อผ้า อยากจะทำอะไรที่แบบว่าคล้ายๆกับในกระดาษเนี้ยค่ะ ทีนี้ปุ๊บเราก็เริ่มซื้อตุ๊กตาบาร์บี้เลยค่ะ นั่งวางกับเสื้อผ้าเอาดินสอขีดขีดขีดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบว่าเอาด้ายกับเข็มอะค่ะ ทีนี้ก็เย็บเลย ตอนนั้นคือไม่รู้ภาษาอะไรคือแบบว่าคือกระโปรงคือต้องอย่างนี้อย่างนี้นะ กระโปรงและต่อมาเป็นเสื้อ กระเป๋าบ้างอย่างเงี้ยค่ะ เย็บได้เป็นชุดนะคะ พอเราเรียนจบม.6 เราเลยตัดสินใจเพื่อที่ว่าเราจะเรียนแฟชั่นดีไซเนอร์ในการออกแบบก็คือความฝันคือตัวเองคืออยากเป็นดีไซเนอร์ค่ะ ตอนนี้มีแบรนด์ของตัวเองแล้วค่ะ เป็นแบรนด์กระเป๋าหนังค่ะ ก็คือได้เป็นกระเป๋าใบนี้ค่ะ เป็นแบรนด์ของตัวเต้ยเอง คือเป็นดีไซน์ของตัวเองเป็นหนังแท้ค่ะ ก็คือที่มาเวทีนี้ค่ะ คือเต้ยมี dream อยู่อีก dream หนึ่งคือการอยากเป็น Miss Tiffany Universe อะค่ะ คือมันเป็นความฝันอีก ความฝันหนึ่งก็คืออยากที่จะก้าวถึงจุดๆนั้นนะคะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราทำตามความฝันของเราแล้ว
I'm in it to win.